ว้า
ว้า
ว reaction กลับมาแล้วค่ะ
กลับมาแบบ costume เดิม
รวดเร็วทันใจ
เพราะว่าอะไร เพราะว่านะวันที่เราอ่าน reaction ของ BUS ไปก็คือ
บัส
4EVE ก็ปล่อยเลย
อัดต่อเลย
อัดต่อเลยเพราะอยากดู เพราะพวกเราก็ FC 4EVE อยู่แล้ว
อยู่แล
อยู่
้
เริ่ม
แล้ว
ว
เลย
4EVE รู้จักไหม
รู
อ่ะเพล้งอะไร
โป๊ะ เขารักเธอเท่าไหรฉันรักเธอมา
ไม่แต่จำได้มีคนหนึ่งชื่ออะไรอาอายปะ
อ๋อ
อาอ
อาอ
อ่าจำอา
า
าย
อายได้
อาอายที่ไฮโน้ตหยดน้ำตา
อ่ายังไง
อาฉันลืมเธอ
คุณคือนักร้องเสียง
อ้าวโคตรกดหันกลับเลย
เจ็ดคนเนาะ4EVE ชอบมาก วันนี้เขาออกเพลงว่า
วูมวูม
Vroom Vroom
อ่า
รูมรูม
บูมบูม
Vroom Vroom ไม่รู้คืออะไรจะดู
ไม่รู้
กำลังจะเปิดแล้วมันดูเป็น
ซีนเปิดมีความเชลล็อกโฮม
ล้ำ เออล้ำสมัยนะ
มีความแบบ
อืม
มี
location แบบเมืองแบบ
หรือว่าจะมาเป็นถนนเหมือน BUS อีกแล้วหรอ ไม่น่าใช่
เมืองดูเป็นยุโรปดูไม่ใช่กระทรวงกลาโหมแบบเมื่อกี้
เมือง ดูล้ำดูล้ำดูล้ำเพราะเห็นโปสเตอร์อะไรของเขามา
เออ
เออ
ก็ดูล้ำอ่ะไปเลยดีกว่านะคะป่ะ
ดูแล้วเกิน
คิดว่าน่าจะเป็นเพลงเร็วเนาะ
น่าจะเร็วนะ
ดูฟังจาก
พอไหม
ชื่อเพลงได้เลย
ป่ะ
นี่เสียงหวอเสียงหวอไว้ชนแล้ว
รถหวอจ้ะ
เออ เออ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อุ้ยอาอาย
เออเออ
โอ้ยอาไออาไอคนลุก
เออ
อุ้ย
แพง
อุ้ย
แฮ่แฮ่ คิดถึงอะไร
บุ๋มปนัดดา
แบ็คพิงค์เหรอ
ไม่เอาไม่เอาบุ๋มมันโอ้
บิด บิดดี้สเปียร์ท็อกซิกเอ็มมีท็อกซิกอะ
ทำไม อ่า เหมือนพี่บุ๋มขับ biker บิ๊กไบค์ เออไปเต้นบนตึกเลยว่ะ
เออเออเออ
พันปะ
ยาวยาวยาว
อุ้ยมาในผมเนี้ยเป็น feel แบบญี่ปุ่นเวอร์
เออชี้หน้ามากันหมดเลยนะ
เออ เออจีคาร์ดมาเลย
เอ
เออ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 
อยายกล้วยยายกล้วย
เออ
ฉันชอบลุคพวกนางนะ ใครท่อนใครอ่ะ อาอายเหรอ
อืม
เออ
ชีจะทะลุไปไหน อ้า
ว้าย
ยผมแดง
สวยมากไม่สวยมาก Scarlet Witch มาก
อืม
เออเออ
อุ้ยไม่สวยมาก เออโจไงว้า
โอ้
เออเออเออเซนนี่ให้เลิศ
ย ดี ดี
เออ
โอ้ยแล้วเป็นแบบท่าเต้นแบบขับมอไซค์อ่ะ
เออชอบการแต่งตัวเวอร์
เออ เท่จัง
สุดๆ
ผมอะสวยมาก
เอ้ยเอ้ยเออ
เออ
อ่าอ่าอ่า
เออเออแรปเท่มาก อุ๊ยแรปเท่มาก
ยังไง Check it out yo
เออเออ ฉันชอบการปรับลุค เพลงนี้มาก
เออ
เออหันหน้ามา
เออมันเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับอะไรอย่างงี้ไหม
อุ๊ย
อืม
เออ
เลิศเลิศเลิศ ยายพันธุ์เขา shining มากจริงๆห้ามเขาไม่ได้เลยเขาแบบ เออ
อืม
อ่า
เอย เออโยก ไป
Check it out yo
เออเอ้ยเอ้ยยังไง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 
เออ เออยังไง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 
ไปไหนไปไหน
ล้ำสมัยมาก
อ่าฉันรู้ละ
เออ
อีวูมวูมเนี่ยมันมาจากเสียงบิดเสียงเหยียบคันเร่ง
เสียงบีดเพราะว่าต่อไปมันจะไม่
เออแบบวูมวูม
รุมรุม
วูมวูมฉันจะเหยียบให้มิดไหมเมื่อกี้ที่เขา
เพราะ
อ่
ร้อง
ต่อไปเราบรื้นบรื้นไม่ได้แล้วนะ
า
เออเราจะมาบรึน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 จะเป็นแบบว่า
เพราะต่อไปบรื้นบรื้นไม่ได้นะคะ
บรึนบรึนมันเป็นแบบเบาะข้างๆมีคนนั่งหรือยังนะคะ
มัน
บอกข้างๆมีคนนั่งหรือยังอะคะ
นึกออกปะ
อะไรดู
พี่เปิ้ล
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมันบรื้นบรื้นอะ
บึนบึนมันจะเป็นพี่เปิ้ลถ้าเป็นโฟอีฟก็คือวูมวูม
ใช่ไหมทันสมัยเพราะเราวัย
วูมวูม
อ่า
รุ่นหน่อยเนาะเราต้อง
เออ
vroom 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 vroom
เดี๋ยวตัดท่อนนี้ไปลง
รู้ รู้เลยนะคะว่า
ตัดท่อนนี้ไปลง TikTok เลยนะ เป็นการเหยียบคันเร่งแบบใหม่แบบ
อ่า
เออ
4EVE ออกเสียงว่า
vroom vroom
พี่เปิ้ลว่า
ไม่พี่เปิ้ลก็จะมีหลายเพลงมีหลายคัน
อ่าเออมีหลายคันมีหลายแบบ
เพราะบางคันก็ดูดีขึ้นมาทันที
เออดูดีขึ้นมาทันที
ขึ้นมาทันทีขึ้นมา
ทันที
เออ
ทันใดนะฮะ
เออ
โอ๊ย
โอ้ย
อ่ะรีแอค
ขอหายใจก่อน
ส่วนตัวชอบ costume ทุก look
เออ
แล้วก็รู้สึกว่าท่อนของแต่ละคนน่ะทำได้ดีมากแต่ที่เราว้าวเลยอ่ะคือท่อนที่ไมค์โผล่มาแล้วเป็นผมแดงแบบ Scarlet Witch คนเดียว
ใช่ใช่ใช่โอ้โอ้โอ้อันนั้นสวยจริง
อันนั้นเลิศแล้วก็เนี่ย
นี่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 
ที่เป็นไมค์โผล่มาคนเดียวเนี่ยแบบเลิศมากแล้วก็เอียนคืออาไอลงเยอะมากอันเนี้ยเพลงเนี้ยอาไอลงเยอะมากแต่ว่าอย่างแบบท่อนของตาออมท่อนของ
เออ เออ
กล้วยที่อาจจะไม่อาจจะมาน้อยหน่อยแต่มาแล้วเป็นภาพจำเหมือนกันแล้วก็อีกอันที่ชอบคือ ท่อนโจลินที่แรปแล้วเท่มาก
อืม
อืม
ที่เท่มากกับอีกการตัดต่ออันนั้นที่มาแบบหนึ่งและสองสามและสี่และห้า
อ่าใช่ใช่
ใช่ใช่
อันเนี้ยบึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ใช่ใช่
ใช่ชอบ
ป้า
ค่อยๆออกมา
เหมือนกันเพราะว่าชีให้ความ
อันนั้นนะว้าว
อันนี้สวย
รู้สึกเขาแต่งตัวเหมือนกันทุกคนมันเหมือนแบบออกมาเป็นแบบนินจาไง
โอ้ เอ
ใช่ใช่
ปึ้งปึ้งปึ้ง
อ
ใช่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 
ปึ้ง
ด้วยผมด้วยอะไรอ่ะดูเป็นญี่ปุ่นน่ะ
แล้วเสียงยายโจลินก็คือตอนพุ่งมาข้างหน้าคือเสียงแบบ
ที่บอกว่าแรปเท่มากแรปเท่มากอุ้ยข
เลิศ จริงโจลินก็ดีดีดีทุกคน
นลุกอีกละ
อืมจริงจริงจริง
เลยอะจริงฉันชอบวงนี้
เออ
เลิศเลิศ
ฉันชอบ ฉันคือ 4i ฉันชอบ 4EVE
เออ
อ่าอ๋อ
ฉันชอบแอด
ใช่
ชื่อแฟนคลับชื่อโฟไอ
4i
ใช่ฉันชอบแอตลาส
อืม เป็นแบบ forever อุ้ยอะไรก็ชอบชอบชอบ
เอา เออ
ชอบ
แอตลาสคือความรัก
อืม
ก็ต้องบอกเลยว่าฟัง Spotify อ่ะ Wrap Up อ่ะของปีอ่ะ 4EVE ฉันที่หนึ่งเพลงหยดน้ำตา
อะไรตายแล้ว อุ้ยแม่แม่เศร้าเหรอ
ที่สอง ที่สองคือ Atlas
ว้ายมังคุดหรือไงแกล้งลืม
ยัง ไม่ใช่เป็นเพลง
บัฟกันไปเลย
เป็นเพลงฟังมาตั้งแต่ปีที่แล้ว
อะไร เพลงแรกๆเพลงเดย์เพลงอะไรหรอ
เพลงช้า อยากกอดแค่ไหนก็ได้แต่คิดทำตัวสนิทเป็น
ก็ได้แค่คิดแค่เจอสนิทไปวันวันอ่ะ
คุยแก้เหงา
อ่า
อ่ะแล้วก็เพลงนี้ก็ urboytj ทำนะจ๊ะ
อ่ะเหรอ
ใช่คุยแก้เหงาก็ urboytj
อ่
อื
เหมือนกันเป็น
า
ม
produce
อ่ะในความคิดเราด้วยความ
เลิศ
อ่า
ที่ว่าดูครั้งแรกเหมือนกัน
อ่าเหมือน
อืม
นะคะไม่ค่อยได้ดูของไทยเท่าไหร่แต่ก็รู้สึกเลยว่า
กัน
สนุก เพราะว่าระหว่างที่เราฟังเพลงด้วยเราก็บะโยกโยกโยก
เออเราแบบ
โยก
บะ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 เออเพลงมัน
เพลงมันสนุกนะ
ดีดี
สนุกแล้วก็ที่สำคัญเราว่าลายเส้นของเพลงเนี้ยมันค่อนข้างชัดเจนมากอืมก็เลยรู้สึกว่าเออเป็นเพลงที่สนุก
โยกตามได้ ใช่
4EVE ทำดีตลอดเลยอ่ะ
นะเนี่ย เออทำถึงเวอ
จริงไม่ drop
MV คือ
ร์
เพลงด้วยก็ทำดีตลอดเลยอ่ะ
คือเรารู้สึกว่าการพัฒนา ศักยภาพของงานกราฟิกบ้านเรามันไปไกลเหมือนกันนะ
อืมอืม
ใช่ใช่
จากเพลงเนี้ยรู้สึกไม่โป๊ะนะ
อืมดีดีดีขึ้น
เออไม่โป๊ะนะเออ
ดีเลยดี
มากเลย
แบบ
เลย
ชอบมาก แล้วเนื้อเพลงก็คือเรายังสามารถจับใจความได้ว่าอีวุ้มวุ้มเนี่ยมันคือเสียงเหยียบคันเร่ง
อ่าใช
อืม
เสียงอะไรแบบเนี้ยเออ
่ แล้วก็ MV เขาไม่ได้หลุดธีมเลย
ใช่
ดีมาก
เท่มากจะเป็นลุคที่เป็นแบบเนี่ยเป็นแบบ คาราวาน
เออคนชอบแน่นอน
อืม
เออแล้วก็เป็นลุคที่เป็นแบบว่านักแข่งแบบนักแข่งแบบนักบิดแบบว่า racing อ่ะ
อ่า
เออ
ก็ทำได้ดีผมเผมเลิศไปหมด
แต่ถ้าเราแต่งอย่างนี้เราก็จะเป็นคาราบาว
อยู่แล้ว
เลยเหรอ
พี่น้องครับ
<laughs> โอ้ตาย
แต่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 สมมติเป็นพวกเรา
เออ
วุ้มวุ้มแต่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 
ได้ได้ได้
แต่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 อย่างนี้เลย
ได้ได้
เออ
เออเป็นพวกเราอ่ะ
ได้เวอร์
เออ
เออ
หน้ามันให้อ่ะค่ะ
นะ เออใจรัก
เออ โอเค
ก็ชอบ
อ่าชอบเลยชอบเลยอันนี้พูดจริงๆว่าชอบเลย
เออแต่ MV เพิ่งปล่อยด้วยก็คิดว่าเดี๋ยวต้องมาดู feedback ว่าเป็นยังไงเนาะใคร
ใช่แล้ว
ชอบไม่ชอบยังไงบอกด้วย
จริง
อยากรู้เหมือนกันนะคะ
โอเคงั้นวันนี้ไปแล้วนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะ
คลิปหน้าเนาะไปแล้วบ๊ายบายขอตัวไป
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ วุ้มวุ้มตาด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 า
บูมบูม ดาดา
ตาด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 า
ไป
ตาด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 าพอกันเลยตลกเกิน